ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel pingsquare วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมปี 2020 เย้ มันสิ้นปีแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 38 แล้ว และวันนี้เราจะมาโต้รุ่งกันถึงพรุ่งนี้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นปิงจะไม่นอนเลยค่ะ ตอนนี้ ปิงอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าแล้วก็ กำลังนั่งทำงาน คงจะต้องทำงานข้ามปี เย้ นะคะ คุณแม่ทักทายหน่อยค่ะ <laughs> ก็กำลังจะกลับคอนโดแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ลิปติ้นติดทุกคนมันน่าเกลียดมากเลย โอเคไม่เป็นไร ปิงได้กลับถึงบ้านแล้ว แล้วระหว่างนี้ปิงขอลองลบรอยติ้นที่มันติดอยู่ตรงคอตั้งนานแล้ว แต่ว่าปิงไม่รู้ว่ามันจะลบออกไหมอ่ะ คือเราจะมาลองนะคะคุณบอกเวลา ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปิงคิดว่าวันนี้ยังไงก็ออกไปเขาดาวที่ไหนไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปิงน่าจะ ขึ้นดาดฟ้านะคะ เฮ้ยทุกคนหรือว่ามันไม่ใช่ตินวะ มันดู เป็น เลือดช้ำอะ มันไม่น่าใช่ตินนะทุกคน เฮ้ยแต่ปิงไม่โดนอะไรมา มันไม่น่าใช่นะคะ โอเคเพราะว่าปิงไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะ แล้วก็ปิงไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่ว่า เลือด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 อะไรสักอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนั้นจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งและเราจะต้องขึ้นไปดาดฟ้าตอนก่อนเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นปิงคิดว่าน่าจะไปประมาณ ห้าทุ่ม45หรือ ห้าทุ่มครึ่งประมาณนั้นนะคะ
ก่อนหน้านั้นปิงจะอาบน้ำให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ระหว่างนี้ปิงก็จะอาบน้ำโดยไม่ได้ปั่นต่อเลย แล้วก็จะออกกำลังกายก่อนอาบน้ำแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็ถ้าว่างอาจจะแบบทำสกินแคร์นิดนึง
เดี๋ยวไปดูกันว่าปิงจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เย้ ทุกคนคือ ปิง เจ็บสมองมากไม่ไหวแล้ว คิดว่าจะแป๊บเดียวปรากฏ ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ปิงก็ยังคงทำไม่เสร็จแล้วก็ไม่ทำแล้วไม่ไหวก็เลยว่าเดี๋ยวปิงจะไปออกกำลังกายแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปรีบอาบน้ำให้เสร็จก่อนขึ้นไปเขาดาวที่ดาดฟ้า กันนะคะ เราจะมาเล่นอันนี้กันละกันเพราะปิงไม่เคยเล่น เย้ Let's go คอมปิงน่าเกลียดมากเลย คือเอาจริงๆทุกคน ปิงแบบเตรียมห้องวันนี้ให้มันเลยเพราะว่า เราจะได้มาจัดกันในวันนี้คืนนี้นะคะ นั่นคือความตั้งใจของเรา ปกติปิ๊งจะเปลี่ยนชุดก่อนออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิ๊งขี้เกียจมากไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ เสร็จแล้ว เย่เสร็จแล้ว เย่
คำเตือน ภาพต่อไปนี้คือหน้าสดของปิ๊ง ผู้มีอาการตกใจง่าย หรือผู้ป่วยโรคหัวใจ ควรทำใจก่อนเริ่มดูต่อ เตือนแล้วนะ
นี่เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคน และ ปิงก็เป่าผมเสร็จแล้ว แต่ว่าผมมันฟูแล้วก็ยังแห้งไม่หมดต้องไป ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงคืนนี้เราก็ไม่นอนอยู่แล้ว ปิงไม่อยากให้ผมโดนความร้อนเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจเกินไปปิงก็เลยไปทาลิปมานะคะ เพื่อไม่ให้ หน้าเป็นศพจนเกินไป
ปิ๊งทาสกินแคร์ค่ะทุกคนแต่ว่ามีอย่างนี้ปิ๊งไม่บอกเหมือนกันก็คือเวลาปิ๊งอาบน้ำเสร็จอะตัวปิ๊งอะมันจะเป็นแดงๆแบบเนี้ยไม่นับอันนี้นะคือมันจะเป็นแดงๆตลอดเลยปิ๊งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่นะคะคืออะไรหรือเปล่าแต่ว่า มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วก็สักพักมันก็หายไปนะคะ
เราจะเตรียมตัวไปเขาดาวกันที่ดาดฟ้านะคะทุกคน ไป กัน ไปกันเลย ทุกคนมันจะหมดปีแล้ว ถึงเราจะเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกแต่ว่าขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็พี่แก้วขอบคุณตัวเองด้วย ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ยังสู้กับชีวิตต่อไป แล้วก็ขอบคุณที่ผ่านปีนี้มาได้ จริงๆ 2020 เป็นปีที่เปลี่ยนเยอะ แบบปิ๊งเปลี่ยนเยอะ แล้วก็เป็นปีที่ยากมากสำหรับปิ๊งไม่ชอบปี 2020 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าปิ๊งหวังว่ามันจะเป็นปีที่ดีของปิ๊ง แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะคะ ใครอยากจะเริ่มต้นอะไรก็ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นแล้วนะ มันมืดมากเลยอ่ะ มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นดาวดิ
มันไม่เห็นปิ๊งด้วยซ้ำอ่ะ
เห็นดาว
ไม่เห็นอะไรเลย โอเค งั้น ก็ เราคงจะไม่เจอกัน ตอนนี้ บรรยากาศรอบๆนะครับ อีก1 นาทีเอ้ย Happy New Year ขอให้ปีหน้ามีแฟนสักที มันไม่มีหูเลย เอาไปว่าฟังเสียงแล้วก็จินตนาการนะคะ อุ้ยไฟมันแป๊บๆออกมาทางเนี้ย นี่ โอเคเรารีบวิ่งไปดูกันเถอะค่ะ เห็นไหมอ่ะ
เห็นแต่สะท้อนอ่ะ
ไหน
เป็นผู้ต่ำอ่ะ
อ๋อ เราเห็นพลุกันแค่นี้ แล้วก็ Happy New Year นะคะทุกคน Happy New Year ค่ะได้กลับลงมาจากดาดฟ้าแล้วนะคะทุกคนก็ อย่างที่ทุกคนเห็นคือมันไม่เห็นพลุเลย แต่ว่าเราก็รู้กันอยู่เนาะว่ามันคือปีใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 23 และมันคือจุดเริ่มต้นของคืนที่ยาวนานที่แท้จริงค่ะหลังจากนี้ ก่อนที่ปิ๊งไปทำแบบหลายอย่างที่ปิ๊งเตรียมไว้นะคะ ปิ๊งขอนอนเล่นดู YouTube สักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยว สักพักเราเจอกันค่ะทุกคน
One eternity later.
เราจะมา ลอกเท้า เขาบอกงั้นนะ foot peeling ก็ เพื่อความชุ่มชื้นของเท้าเรานะคะ เรา จะมา มาร์กเท้า แล้วปิ๊งก็จะทำอะไรไม่ได้ไปอีก1ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าปิ๊งเตรียมตัวมาช้อปปิ้ง ด้วยซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้อง ขยับตัว เรามาลองกันเถอะ มันเสียงดังมากไม่ได้นะคะทุกคน
คือบ้านปิ๊งมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะห้องนี้จะมีพี่ชายอยู่หนึ่งคนแล้วก็วันนี้มีเพื่อนพี่มาเป็นที่บ้านด้วยเพราะฉะนั้นก็เราจะอยู่กันหลายคนนะคะแล้วก็ปิ๊งไม่มีที่วางกล้องมันก็เลยได้แค่นี้นะคะทุกคน
วันนี้จะมาทำคุกกี้กัน ชื่อมันเสียงดังมากไม่ได้นะคะทุกคนดูกันนะคะ มาเริ่มทำกันเถอะค่ะ
ปิ๊งขี้เกียจล้างจานฉะนั้นเราก็จะต้องจำกัดพื้นที่ตรงนี้
อันนี้มาทำเป็น rolling pin ได้ไหมจะได้ไม่ต้องล้าง rolling pin ฉลาดมากปี และนี่ก็คือผู้เหลือรอดผู้ นั่นแหละค่ะ นี่คือเซตแรกของเราเดี๋ยวปิงก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ แล้วก็จะมาทำเซตที่2หล่อ เย่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำไอซิ่งตกแต่งหน้ามันกัน น่ารักที่สุดในโลกไปเลยอะ นี่คือหน้าตาของน้องเขา และเราจะต้องทำหมดนี่นะคะทุกคน คือมันน่ารักมาก น่ารักมาก และนี่นะคะก็คือ final product ของเรา คือมันเหลือแค่นี้เพราะว่า พี่ๆเขากินกันหมดเลยทุกคน มันเหลือแค่นี้จริงๆ ก็นี่เป็นคำตอบนะคะว่าสมมติว่าคุกกี้มันอร่อยไหมนะคะ เย้
3:28 a.m.
และแล้วนะคะทุกคนมันมาถึงแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่ ปิงไม่ค่อยอยากให้มาถึงเท่าไหร่ เพราะว่ามันคือช่วงเวลาในการเก็บห้องนั่นเองนะคะ คือเก็บรอบเนี้ยปิงจะไม่ใช่เก็บธรรมดา ปิงจะมีการเก็บของที่ปิงจะไม่ใช้แล้วไปไว้บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ มันจะต้องเป็นคืนที่ยาวนานมากๆ แน่ๆแบบแน่ๆ เราจะเริ่มจากโต๊ะและกระเป๋าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าโอเค เรามาเริ่มมั่วๆกันเดี๋ยวมันจะจับทางได้เองนะคะทุกคน อันนี้ก็คือกล่องที่ปิงจะมาเก็บของที่ปิงคิดว่าจะไม่ใช้แล้วนะคะ กล้อง ฮัลโหล กล้องง่วงนอนละ มันอาจจะง่วงหน่อยนะคะ แต่ว่าปิงเคลียร์กระเป๋าเสร็จแล้ว ปิงจะมาเคลียร์โต๊ะต่อ เพราะว่าโต๊ะมันเป็นแบบเหมือนจุดศูนย์กลางจุดรวมทุกอย่าง ปิงก็คิดว่าน่าต้องเคลียร์โต๊ะก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะคะ ไม่งั้นปิงทำอย่างอื่นก่อน แล้วพอมาเคลียร์โต๊ะปิงก็ต้องกลับไปทำอันนั้นใหม่อยู่ดี คือ condition โต๊ะปิงมันค่อนข้างจะ งงมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปิงจะขอไป จัดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา อธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ จัดโต๊ะเสร็จแล้ว จริงๆ ปีนี้ปิงจัดโต๊ะเร็วที่สุดเท่าที่แบบปิงเคยจัดมาทั้งชีวิตเลยนะคะ ปิงย้ายหนังสือเรียนทั้งหมดไปไว้ตรงนี้แทนนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสมุดบันทึก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกแฟ้มเอกสารต่างๆ แล้วก็สมุดบันทึกที่ยังไม่เคยเขียน ในลิ้นชักฝั่งนี้ก็จะมี <laughs> อันนี้มันยังดูรกแต่ว่าความจริงก็คือจัดแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นพวก กระดาษพวก ทัททูอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกยา นะคะ ด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์คอมอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เครื่องเขียนเป็นของอื่นจิปาถะเครื่องเขียนอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ในกล่องดินสอ ต่อไปก็คือ
ตู้เสื้อผ้าของปิ๊งนั่นเอง
เปลี่ยนแผนนะคะทุกคนเพราะว่า ปิงรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ปิงจะเคลียร์ออกมันเยอะเกินไปแบบเยอะเกินไปมากๆต้องคุยกับแม่ก่อนนะคะ ว่าตัวไหนแม่จะเอาบ้างตัวไหนไม่เอา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ปิงคงจะต้องไปทำทีหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิงจะไปจัดลังกระเป๋า เสร็จแล้วปิงก็ยังมี plan ต่อสำหรับคืนนี้เพราะคืนนี้ยังอีกยาวไกลค่ะทุกคนผีปะ <laughs> ตอนนี้นะคะปิงก็ขึ้นมาอยู่บนเตียงแล้ว แล้วก็ยังเอาจริงว่าคือรู้สึกแบบรู้สึกไม่ง่วงเลยอะคือแบบ alert มากๆ แต่ว่าปิงคิดว่าจะอยู่ถึงแค่ตี 5นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เบลอเกินไปปิงจะทำงานไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้ปิงยังทำงานไม่เสร็จนะคะ ปิงอยากเปลี่ยน widget อะแบบอยาก custom หน้าจอโทรศัพท์ตัวเองใหม่นะคะ แบบที่เขาทำได้ปิงแปะรูปขึ้นให้ดูนะคะ คือปิงอยากทำประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวปิงจะต้องหา inspiration แล้วก็ต้องมานั่งเซตทุกอย่าง แล้วก็ ไหนๆจะทำแบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ปิงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปิงจะนั่งลบรูปอะไรที่มันไม่จำเป็นออกนะคะ นี่ต้อนรับเข้าสู่กล้องโทรศัพท์นะคะ คือทำไมคลิปมันหายขนาดนี้ปิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวปิงจะหา inspiration จาก Pinterest ใน iPad นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปิงจะมา custom ให้ดู ถ้าปิงทำสำเร็จภายในคืนนี้เนี่ย ซึ่งก็จะมีเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงนะคะ ปิงจะให้ดูแล้วกันว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันนะคะว่าปิงจะทำสำเร็จไหม แล้วก็คิ้วที่หายไปนี้ปิงจะได้คืนไหมนะคะ
One eternity later.
เป็นเวลาตี 5แล้วนะคะทุกคน ซึ่งปิงก็น่าจะต้องไปนอนแล้วนะคะ คือปิงยัง custom ไม่เสร็จนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย